ดูนะครับ เจเจโทษนะลูก อึ๊บอึ๊บ อาจจะได้เห็นโฟกัสอึ๊บโอเค กอไก่ กอไก่ กอไก่
กอไก่
กอไอไก่ไม่เอกไก่ กอไอไก่ไม่เอกไก่ กอไอไก่ไม่เอกไก่
กอไก่กอไก่กอไก่กอไอไก่ไม่เอกไก่กอไอไก่ไม่เอกไก่กอไอไก่ไม่เอกไก่
กอโอบกบ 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 อ่านเอง กอโอบกบ อ่านเอง อ่านเอง
กออุบอกบกออุบอกบกออุบอกบ
โยดเขียนกออากา กออากา กออากา อ่านเอง
กออากากออากา
กวอางอกวาง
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 อ่านเอง
กวอา
ต่อไป
ก
ขอโทษขอโทษขอบคุณครับ
วอางอกวาง
เอก
กวอางอกวางกวอางอกวาง
เอก โอเค ต่อไป กลองอกรอง
กรองอกรอง
กลองอกรอง
กรองอกรอง
กลองอกรอง
กรองอกรอง
ไม่ต้องกระดกลิ้นลูกมันตัวลอลิงไม่ใช่รอเรือ อ่านเอง กลองอกรอง โฟกัส กรองไม่ต้องกระดกลิ้นไม่ใช่รอเรือ เอาใหม่
ลอ องอกอง
เอก
กลอ องอกอง
เอก
กลอ องอกรอง
ต่อไปกลออวยอกวย ไม่โทกล้วย กลออวยอกวย ไม่โทกล้วย กลออวยอกวย ไม่โทกล้วย
ไม่โทกล้วย
อ้าวเจเจียอ่าน กลออวยอกลวย ไม่โทกล้วย
ยอ
อวยอ
อวยอ
กลวยไม่โทกล้วย
กรวยไม่โทกล้วย
เอาใหม่
กออวย
กอลออวยอกลวย
กรอวยอกลวย
ไม่โทกล้วย
ไม่โทกล้วย
เอาใหม่
กรอวยอกล้วย
ไม่ต้องกระดกลิ้นมันตัวลอลิงกอลออวยอกลวย
กรอวยอกล้วยไม่โทกล้วย
ไม่โทกล้วยเอาใหม่
กรอวยอกล้วยไม่โทกล้วยกรอวยอกล้วยไม่โทกล้วย
เอาใหม่ ไม่ต้องกระดกลิ้นนะ เพราะมันไม่ใช่รอเรือ
มันติดลิ้นไก่
กอรออักระ
กรออากา
โกโลอากา
ตออายอตายไม่เอกตาย
ตออายอตายไม่เอกตาย
ไอโยตามิ
กระตาย
กระตาย
กอรออักระ
กรออากา
ตออายอตายไม่เอกตาย
ตออายอตายเอกตาย
กระตาย
กระตาย
กอรออักระ
กรออากา
ตออายอตายไม่เอกตาย
ตายอตายไม่เอกตาย
กระตาย
กระตาย
อ่านเอง กอรออักระ
โกโลอากา
ตออายอตายไม่เอกตาย
ไอโยตามิตา
กระตาย อ่านใหม่ กอรออักระ
โกโลอากา
ตออายอตายไม่เอกตาย
ไอโยตามิตา
กระตาย อ่านเอง
โกลามัน
กอรออักระ
โกโลอากา
ตออายอตายไม่เอกตาย
ไอโยตามิตา
กระตาย โฟกัส
กรออากาตออายอตายเมฆตายกระตายกรออากาตออายอตายเมฆตายกระตาย
เอก เอก
กรออากาตออายอตายเมฆตายกระตาย
กอแอแก
กวเอแก
กอแอแก
กวเอแก
กอแอแก
กวเอแก
อ่านเอง
กอแอะแกะกอแอะแกะกอแอะแกะ
กอรออักระ
โกโลอากา
ดออุมอดม
โมดอนตู
กระดุม
กาตุง
กอรออักระ
โกโลอากา
ดออุมอดม
โอดอนตู
กระดุม
กาตู
กอรออักระ
โกโลอากา
ดออุมอดม
โนดอนตู
กระดุม
กาตู
อ่านเอง
โกอา
กอรออักระ
โกโลอากา
ดออุมอดม
โนดอนตู
กระดุม
กาตู
กอรออักระ
โกโลอากา
ดออุมอดม
โนดอนตู
กระดุม
กาตู
ก็ดูนี่กอรออักระ
โกโลอากา
ดออุมอดม
โนตู
กระดุม อ่านเอง
โก
กอรออักระ
โลอากา
ดออุมอดม
โนตู
กระดุม อ่าน
โกอา
กอรออักระ
โลอากา
ดออุมอดม
โนตู
กระดุม
กาตู
เอก
โกอา
กอรออักระ
โกโลอากา
ดออุมอดม
โอโดตู
กระดุม
กาตู
เอาอ่าน
โกอากา
กอรออักระ
กรออากา
อา โฟกัส
กรออากาดออุมอดุมกระดุม
เอก
กรออากาดออุมอดุมกระดุม
เอก
กรออาก ดออุบอดุมกระดุม
ดูนี่กรอากระ
กรอากา
ทออาทะ
ควาอาคา
กระทะ
กาขา
กรอากระ
กรอากา
ทออาทะ
ควาอาคา
กระทะ
กาขา
กรอากระ
ควาอากา
ทออาทะ
ควาอาคา
กระทะ
กาขา
อ่านเอง
กรอ
กรอากา
ทออาทะ
ควาอาคา
กระทะโฟกัส
กรอากะทอทะกระทะ
เอก
กรอากะทอทะกระทะกรอากะทอทะกระทะ
เอก โอเค
หน้าต่อไป ขอไข่
ขอไข่ขอขวขอควายขอ
ขอไข่
ขอไก่
ขอไข่ ขอไข่ ขอไอไข่ไม่เอกไข่
ไข่ไม่ไข่
ขอไอไข่ไม่เอกไข่
ไข่ไข่ไม่ไข่
ขอไอไข่ไม่เอกไข่
ไข่ไม่ไข่
อ่านเอง
ไข่ไข่ไม่ไข่ไข่ไข่ไม่ไข่ไข่ไข่ไม่ไข่
อ่า
ขอไข่ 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 ขอไอไข่ไม่เอกไข่
เอก
ขอไอไข่ไม่เอกไข่
เอก
ขอไอไข่ไม่เอกไข่
ขออาขา ขออาขา ขออาขา
ขออาขา
อ่านเอง
ขออาขา ขออาขา
ขวาขา
ต่อไป เดี๋ยว ขออาขา
ขวาขา
นอโอมอหนม
โนโนโน
ขนม
ขาหน
ขออาขา
ขวาขา
นอโอมอหนม
โนโนโน
ขนม
ขาหน
ขออาขา
ขวาขา
นอโอมอหนม
โนโน
ขนม
ขาหน
อ่านเอง
ขออาขา
ขออาขา
โนโนโน
นอโอมอหนม
โนโนโน
ขนม
ขาหน
เอก
ขออาขา
ขออาขา
ขวาขา
นอโอมอหนม
โนโน
ขนม
ขาหน
อ่านเอง
ขออาขานออุมอหนม
นอโอมอหนม
โนโนโนขาหน
อาอ่าน
ขออาขานออุมอหนมขนม
เอก
ขออาขานออุมอหนมขนม
เอก
ขออาขานออุมอหนมขนม
ขอวออาขวา
ขอวอาขวา
ขอวออาขวา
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 อ่านเอง
ขอวออาขวา ขอวออาขวา ขอวออาขวา
ขอวออานอขวาน
ขอวออานอขวา
ขอวออานอขวาน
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 อ่านเอง
ขอวออานอขวานขอวออานอ
ขอวออานอขวาน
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 โฟกัส
ขอวออานอขวาน
พยายามจิ้มลูกไปด้วย
ขอวออานอขวาน ขอวออานอขวาน
ขออาคา
ขวาอาคา
นออูนอหนุน
นออุนอหนุน
ขนุน ขออาคา
ขวาอาคาน
ออูนอหนุน
นออุนอหนุน
ขนุน ขออาคา
ข
นออูนอหนุน
นอหนุน
ขนุน
ขนุน
อาอ่าน
ขวาอาค โนโอโนนาโน
นออูนอหนน
โนโอโนโน
ขนน
คาโน
เอก
ขวาขาโนโอโนคาโน
นออูนอหนน
โนโอโนโน
ขนน
คาโน
เอก
ขวาขา
นออูนอหนน
โนโอโนโน
ขนน
คาโน
อ่านเอง
ขวาขาโนโอโนคาโน
นออูนอหนน
โนโอโนโน
ขนน
คาโน
ขออาขะนออุนอหนนขนน
โฟกัส เอก
ขออาขะนออุนอหนนขนน
เอก
ขออาขะนออุนอหนนขนน
ต่อไปขออาคา
ขวาขา
นอโอมอหนม
โนโอโนโน
ขออาขะนออุมอหน
ปอปออ่างงอปัง
วา
ปออะงอปัง
วา
ขนมปัง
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 ขออาคา
ขวาขา
อาขะ
นอโอมอห
โน
นอ
นม
โอโนโน
อุมอหนม
ปออ่างงอปัง
วาบูบา
ปออะงอปัง
ขนมปัง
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 ขออาคา
ขวาขา
ขออาขะ
นอโอมอหนม
นออุมอหนม
โนโอโนโน
ปออ่างงอปัง
วาวาวา
ปออะงอปัง
ขนมปัง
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 อ้าวอ่านเอง
ขวาขา
ขออาคา
ขวาขา
นอโอมอหนม
โนโอโนโน
ปออ่างงอปัง
วาบูบา
ขนมปัง
ขนมปัง
เอก
ขวาขา ขอ
นอโอมอหนม
โนโอโนโน
ปออ่างงอปัง
วาบูบา
ขนมปัง
ขนมปัง
ขออาคา
ขวาขา
นอโอมอหนม
โนโอโนโน
ปออ่างงอปัง
วาบูบา
ขนมปัง
ขนมปัง
ขออาขะนออุมอหนม ปออังปัง
ปออ่างงอปัง
ปออังงอปัง
ขนมปัง
ขนมปังขออาขะนออุมอหนมปออังปัง
เอก ปออ่างงอปัง
ปออังงอปังขนมปังขออาขะนออุมอหนม
เอก ปออ่างงอปัง
ปออังงอปังขนมปัง
ต่อไป ขอไข่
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 ดูนี่ขออัวดอขวด
ขออวดอขว
ขออัวดอขวด
ขออวดอขว
ขออัวดอขวด
ขออวดอขว
อ่านเอง
ขอ
ขอไข่
กวาไก่กวาไก่
ขอไข่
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 ขออัวดอขวด
ขออวดอขว
อ่านเอง
ขออวดอขวขออวดอขวขออวดอ
โฟกัส
ขอไข่ขออัวดอขวดขออัวดอขวด
ขว
ขอไข่สามรอบสิคุณ
ขอไข่ขอไข่ขออัวดอขวดขออัวดอขวดขออัวดอขวด
ลูก
ขอไข่ขอไข่ขอวดอขวขอวดอขว
คอควาย
ขอควาย
คอควาย
ขอควาย
คอควาย
ขอควาย
คอวออายอควาย
ขอวออายควาย
คอวออายอควาย
ขอวออายควาย
คอวออายอควาย
ขอวออายควาย
อ่านเอง
ขอวออายควาย
คอควาย
ขอควาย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  ขอวออายควายขอวออายควายขอวออายควาย
โฟกัส
คอควายคอควายคอควายคอวออายอควายคอวออายอควายคอวออายอควาย
อายควาย
คออคอ
คอ
คออคอ
คอ
คออคอ
คอ
อ่านเอง
คอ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 
พอพอ
ตามครับคองคอคองคอคอองคอคอองคอ
โอเคต่อไปลูก จ้า คออนอคอนไม่โทคอน
คอนอคอนไม่โทคอน
เอกโลก
คอนอคอนไม่โทคอน
เอกโลก
คอนอคอนไม่โทคอน
เจเจียคออนอคอนไม่โทคอน
คอเงินทองเงินทองขวา
เอก
คอนอคอนไม่โทคอน
เอก
คอนอคอนไม่โทคอน
เดี๋ยวให้น้องอ่านเองคออนอคอนไม่โทคอน คออนอคอนไม่โทคอน คออนอคอนไม่โทคอน อ่านเอง เอก โฟกัสลูก
อ่านแล้วนี่ครับตัวเนี้ย
อ่านซ้ำลูกเชื่อครู
คอนอคอนไม่โทคอน
เอกจ้า
คอนอคอนไม่โทคอน
จ้า
คอนอคอนไม่โทคอน
คอรออัวครัว
คอรออัวครัว
ดูตามด้วยเจเจียคอรออัวครัว
คอรออัว
คอรออัวครัว
คอรออัวครัว
อ่านเองลูก
คอโลคอคอโลคอคอโลคอ
คอรออัวครัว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 
โอเค
ครออุ
คอรออูครู
คอรออูครู
อ่านเอกลูก
คอรออูครู
อ่านอีกลูก
คอรออูครู
คอรออูครู คอรออูครู คอรออูครู อ่านเอง คออำคำไม่เอกข้าม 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 อ่านเอง
คออำคำเมฆคำ
เอกโลก
คออำคำเมฆคำคออำคำเมฆคำ
คอรออานอคลาน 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 อ่านเอกโลก คออา นอ
คานคอ รออา นอคานคอ รอ อานอคาน
ลูก คอคน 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 คอโอนอคน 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 อ่านเอง คอคน คอคน
คอโอนอคน
คอโอนอคน คอโอนอคน คอโอนอคน
คอคนคอคนคอคนคอโอดอคนคอโอนอคนคอโอนอคนโอคน
อ่ะโอเคลูกวันนี้พอแค่นี้พอ
ผมจะชิกกับบ้านเลย
จ้า